สวัสดีครับ พบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ <coughs> องค์แรกนะครับ อันนี้เป็นจะเป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์เก้าชั้นนะ นี่จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ เนื้อประมาณ <coughs> เนื้อผงใบลานนะครับ เนื้อหานี่ไปทางวัดปราสาทเลยนะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเรียกอีกอย่างก็คือมันเป็นเนื้อดำนะครับ เป็นเนื้อผงผสมใบลานนะครับ เนื้อหานี่ไปทางวัดปราสาทเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าองค์นี้เปิดที่สองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ มีคล้ายๆกระเทาะตรงมุมนี้นะครับ นี่เห็นเนื้อในนะครับ สองร้อยบาทนะครับ ตรงนี้นะครับ รายการที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ เนื้อหาไปทาง หลวงปู่ลำพูนนะครับ ประมาณปีศูนย์สองนะครับ เพราะว่าพระพระมีคาบกุนะครับ แบบนี้นะ นี่ครับ แต่องค์นี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ พระดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ องค์นี้เปิดที่สามร้อยบาทนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ รายการที่สองนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับ รายการที่สามนะครับ นี่ครับ อันนี้เนื้อหาเหมือนสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ ตามที่เคยเห็นเนื้อหาในรูปนะครับในพระแท้ที่เป็น ที่เขาเล่นหากันนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องเนื้อให้ดูนะครับ นี่นะดูเนื้อเนื้อหานะครับนี้ นี่ครับ เนี่ย <coughs> ด้านหลังนะครับเนี่ยมีรอยปีหน่อยๆนะครับข้างๆนี่นะครับ อ่าองค์นี้เปิดที่สามร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับเนื้อหาดีมากนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบนะ สามร้อยบาทนะครับ อ่ารายการที่สี่นะครับ อันนี้จะเป็น นางพญานะครับเข่าบ่วงนะครับ นี่นะกุวัดนางพญานะครับดูไม่เห็นเม็ดแร่ไหมครับนี่ ขึ้นเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ เม็ดแร่พุทธนะครับเห็นแบบนี้นะครับ มีมีหักซ่อมนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะ เม็ดแร่ขึ้นเพียบเลยนะ อ่า นางพญาเข่าบ่วงองค์นี้เปิดที่สามร้อยบาทนะครับ นี่ครับ อ่า รายการที่ห้านะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ อันนี้เนื้อหาเหมือนกับองค์ที่สองนะครับ อันนี้ผมตีเป็นของปู่ลำพูนะครับแบบนี้นะ นี่เนื้อหาเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ อ่า องค์นี้เปิดไปที่สามร้อยบาทนะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ อ่าองค์ต่อมานะครับจะเป็นพระศรีวลีนะครับเหนือดินนะครับ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโกสิตารามนะครับ นี่นะจมูกโด่งเลยนะครับนี้ นี่ครับ มีย่ามนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับย่ามตรงนี้นะครับ นี่ย่ามตรงนี้ก็มีนะครับ นี่นะครับมีย่ามเนี่ยตรงนี้นะครับ องค์นี้สภาพสวยนะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับ พระศรีวลีนะครับหลวงพ่อกวยนะครับวัดโกสิตารามนะครับ สองร้อยบาทนะครับ อ่าองค์ต่อมาที่มีอยู่ด้วยกันสามองค์นะครับ อันนี้จะเป็น พระอ่าพระผงพิมพ์ตุ๊กตานะครับของวัดพับนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าพิมพ์ไข่จิ้งจกนะครับ ออกประมาณปี อ่าประมาณปีหนึ่งสี่นะครับ ที่วัดพับนะครับ หลวงพ่อโต๊ะวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกนะครับรุ่นนี้นะครับ ผสมมวลสารเก่านะครับวัดพับนะครับ มีอยู่กันสามองค์นะครับ ไหนดูทีละองค์นะ นี่ครับ นี่ก็ตามสภาพนะฮะอันนี้อันนี้เนื้อแยะธรรมดานะครับไม่ได้แตกออกนะครับ พิมพ์ไข่จิ้งจกนะครับ อ่าเผื่อพี่วินัยชอบนะเอาสามองค์นี้ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับ รวมส่งแล้วนะครับ อ่าองค์ต่อมานี่เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ นี่ครับเรียกเหรียญเจ้าสัวสะดุ้งกลับนะครับนี่เนี่ยสะดุ้งตรงนี้นะสมาธินะ เนี่ยการวางแขนนะครับสะดุ้งแต่ละปกติจะวางแขนด้านนี้นะครับแต่มันย้ายมาด้านนี้นะครับ วางแขนบนหัวเข่านะครับ อันนี้จะเป็นของปู่เจือนะครับ นี่นะครับ ประมาณปีห้าสองนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ เหรียญเจ้าสัวสะดุ้งกลับนะครับ รุ่น เจ้าสัวมหาเศรษฐีนะครับเนี่ยจะมีรอยดินอยู่นะ นี่ครับหลวงปู่เจือนะครับ แล้วก็ วัดกลางบางแก้วนะครับนครปฐมนะ ตรงนี้จะมีเลข number นะครับ แล้วจะมีโค้ดตรงนี้ตอกอยู่นะครับ สภาพสวยมากเลยนะครับ น่าใช้นะครับ นี่ใครที่ทำมาค้าขายนะครับอยากเป็นเจ้าสัวนะครับ เหรียญนี้เปิดที่สองร้อยบาทนะครับ เหรียญเจ้าสัวนะครับ อองค์ต่อมานะครับอันจะเป็นเหรียญเล็กนะครับ รูปเหมือนนะครับหลวงหลวงปู่สมชายนะครับ วัดเขาสุกินนะครับ สุกิมนะครับขอไปนะ นี่ครับ คล้ายๆเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับนี่นะจะมีเลขเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับ หลวงปู่สมชายนะหรือหลวงพ่อสมชายนะครับ เป็นอ่าอันนี้เนื้อกระไหลทองนะครับโอ้ทองนี่สุกดีจังเลยนะครับนี่ นี่ครับมีโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับนี่นะครับเหรียญนี้นะครับน่าใช้มากนะครับ ครับผม อ่าสุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ